นี้เราจะมานำเสนอหลักการทำงานของอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติกันนะครับ อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติเป็นอาวุธที่ดูซับซ้อนและหลักการทำงานก็เหมือนกัน ผมเลยจะมาบอกหลักการทำงานแบบง่ายๆของมัน
รูปร่างเต็มๆของอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติจะเป็นแบบนี้นะครับ มาเริ่มกันทีละส่วนดีกว่า ส่วนดาบจะมีตัวบังคับที่เป็นด้ามดาบและมีปุ่ม2ปุ่มสำหรับยิงสลิงและดึงสลิงกลับส่วนที่เหมือนเบรกจะเป็นตัวยิงแก๊สเพื่อให้ผู้ใช้พุ่งไปทางซ้ายขวาหรือไปข้างหน้าได้ปุ่มข้างบนด้ามดาบจะเป็นปุ่มถอดและใส่ใบดาบ ถังแก๊สมีหน้าที่สำหรับกักเก็บแก๊สและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของผู้ใช้และความเร็วของสลิง รอกมีไว้สำหรับเก็บสลิงปล่อยสลิงและดึงสลิงกลับด้วยความรวดเร็ว จะมีตะขอเพื่อยึดติดกับตัวบ้านกำแพงต้นไม้หรือไททัน เป็นส่วนที่สำคัญอีกอย่างของอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติเลยนะครับ กล่องใส่ใบมีดมีไว้สำหรับเก็บใบมีดและสามารถเก็บถังแก๊สได้เหมือนกัน สามารถให้ผู้ใช้เปลี่ยนใบมีดได้เมื่อใบมีดเกิดการหักหรืองอก็เปลี่ยนได้ทันที ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหลักการทำงานของอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติข้อมูลอาจไม่ได้เยอะมากนะครับผมเป็นมือใหม่ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับขอบคุณครับ